การเจรจาเรื่องของภาษีการค้าระหว่างสหรัฐกับไทยค่ะอาจารย์เราโดน 36% และตอนนี้ก็พูดกันถึงตัวเลขว่าเราอาจจะถูกลดลงมาเหลือประมาณสัก 20%
ไม่รู้แต่ว่ามันติ๊กตอกอะนาฬิกามันก็เดิน คือตอนนี้ที่จริงผมจับตามองผมมอง สหภาพยุโรปมากกว่าอันนี้เรื่องใหญ่แล้วก็อินเดีย อันนี้เรื่องใหญ่
เพราะอันนี้เขาดูทรงแล้วดูเขาไม่ยอมอะ
เพราะ คือตัวเราอะเรื่องของเราอะสำคัญใช่แต่ถ้าเกิดเราจะดูแนวโน้มและทิศทางเนี่ยที่จะมีผลกระทบจริงๆว่ากับเรื่องนโยบายภาษีของทรัมป์เนี่ย มันต้องดูสหภาพยุโรป
ค่ะ
มันต้องดูญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ซึ่งดูแล้วมันไม่ทางทรัมป์เขาก็ไม่ลดลาวาศอกกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหวังเกณฑ์ต่ำ baseline tariff 10% เนี่ยคงตัดทิ้งไปเราก็คิดว่าเราคงจะไม่ถึงขนาดว่า เจอแบบหนักๆ36%ไม่มีลดให้เลยเนี่ยคงไม่ใช่
ค่ะ
เพราะเราก็โอนอ่อนผ่อนตามอะไรพอสมควร